สวัสดีครับมาถึง ช่วงสุดท้ายโค้งสุดท้ายของการทดสอบนะครับมาผมจะมาทดสอบกับ แม็กระบบ เอช พี เอ นะครับระบบลมนะครับเป็น แม็ก ดับเบิลยู อี นะครับ ชุดลั่นไกตอนนี้ครับถอดออกแล้วนะครับก็คือปัญหาเรื่องของการติดขัดเวลา สไลด์โบกลับนะครับ เนื่องจากว่าตัวแกนรูแกน hammer เดิมเนี่ย มันมันเริ่มคดแล้วนะครับ เวลา สไลด์จะวิ่งกลับเนี่ย การเอ็นของตัวลูกเลื่อนเนี่ย มันติดนะครับมันติดขอบ นะมันก็เลยทำให้สไลด์ blowback ไปไม่ได้นะครับ ดังนั้นในชุดนี้นะครับชุดลั่นไกทั้งหมดเนี่ยผมยกของ ดับเบิลยู อี ใส่ทั้งชุดเลยนะครับมาดูกัน ก็เรียบร้อยนะครับ เรียบร้อยคือใช้ได้นะครับ ข้อดีก็คือ ชุดสูบเดิมใช้ได้นะครับอันนี้คือข้อดี ทีนี้อ่ะมาลองกับแมกกาซีนเดิมของค่าย Army นะครับ แรงดันของแมกกาซีนเดิมนะครับยางปากแม็กหรือว่าวาล์วจ่ายอะไรเนี่ยมัน มันใช้ไม่ได้นะครับ แก๊สยังอยู่นะครับไม่รั่วไม่ซึมนะ มาลองของ ดับเบิลยู อี บ้างนะครับอันนี้คือ แม็ก ดับเบิลยู อี ทั้งชุดนะครับ ทั้งตัว เดี๋ยวผมจะ เติมแก๊สนะครับเป็นแก๊สเทียมตัวเดียวกันนะครับแก๊สก๊อปปี้ตัวเดียวกัน อันนี้มีอาการรั่วซึม ถ้ารั่วซึมที่ฐาน ใช้งานได้นะครับ โอเค ขันน็อตเข้าไปหน่อยหนึ่งสักรอบหนึ่งนะครับ โอลิงน่าจะเริ่มแห้งแล้วก็ทรุดตัว อ่ะเดี๋ยวมาลองยิงดูนะครับว่าต่างกันในระบบ เอช พี เอ ไหม และตัวแก๊สที่ใช้แก๊ส Copy เนี่ยใช้เป็นยังไงนะครับ ว้าว แรงกว่านะครับ แรงกว่าระบบลมที่ผมเปิด ตัวลมที่ผมเปิดผมใช้ประมาณแปดสิบอ่า ประมาณ แปดสิบ พี เอส ไอ นะครับไม่ถึงร้อยนะครับผมประหยัดนั่นแหละนะครับแต่ตัวแก๊สที่เราเติมนะครับขนาดแก๊สก๊อปปี้อย่างขนาดนี้นะครับดังนั้นปัญหาเรื่องของการ ใช้ตัวนี้ กับแมกกาซีนเดิมนะครับ ไม่รอด <laughs> นะครับ ต้องเปลี่ยนแมกกาซีนด้วยนะครับ ปืนจะใช้งานได้ปกติ ถือว่าเป็นการอัปเกรดที่ผมเริ่มทำแรกๆนั่นแหละนะครับ ก็คือเอา Army นะครับมา แล้วก็ยัดไส้ ดับเบิลยู อี เข้าไป นะครับไส้ก็เป็นพวกชุดลั่นไกนะครับชุดสูบแต่ชุดสูบตัวนี้ใช้ได้แล้วก็ ข้อดีของตัวนี้ก็คืออย่างที่บอก ชุดสูบหายากกว่า นะครับแพงพอๆเกือบจะพอๆกันนะครับ กับชุดลั่นไกแต่ชุดสูบหายากกว่าแน่นอนเพราะมันแตกบ่อยนะครับขาย ซื้อขายกันแทบไม่ทันนะครับ อ่ะเดี๋ยวมาให้ดูชุดลั่นไกก่อนนะครับว่ามีอะไรบ้างยังไงบ้างนะครับ ชุดลั่นไกตัวนี้เป็น ดับเบิลยู อี ทั้งโครงสูบเอ้ยโครงชุโครงชุดลั่นไกนะครับตัว เสียซ้าย hammer สปริง hammer นะครับ ตัวเสียล็อก hammer แล้วก็ แบริ่งนี่ผมเลือกใส่ตัวเจ็ดมิลนะครับพอดีมีตัวเจ็ดมิลอยู่ นะครับ ของค่าย Army หรือว่า ดับเบิลยู อี ก็ได้นะครับจริงๆเขาใส่แปดมิลกัน นะผมมีเจ็ดมิลแล้วลองใส่ดูแล้วมันยิงได้ นะครับมันก็จะลื่นกว่าแปดมิลแน่นอนนะครับแต่ถ้าจะให้ดีที่สุดก็คือเก้ามิลแต่เก้ามิลมันจะหนา ยิงจะฝึกจะฝืดหน่อยกับทุกตัวเพราะมันเป็นระบบของ full auto แต่ มันทนกว่านะครับ นะมันทนกว่า แต่เนี้ย ผมมีเจ็ดมิลนะครับ ก็เลยใส่เจ็ดมิลแล้ว ยิงได้อย่างที่เห็นนะครับ โอเค เดี๋ยวรายละเอียดผมแจ้งไปนะครับจะได้ ลองตัดสินใจดูนะครับว่า รับได้ไหมนะ แต่ว่าถ้าใส่ ดับเบิลยู อี ได้ทั้งชุดอย่างนี้สบายใจครับ ใช้งานได้ยาวๆแน่นอนแล้วก็ถ้ามีโอกาสนะครับ ถ้ากระบอกสูบแตกหรือโครงสูบแตกอะไรเงี้ยก็ยัด ดับเบิลยู อี เข้าไปนะครับหาได้มี งบพร้อมก็ใส่เข้าไปก็อยู่ยาวๆครับ โอเคครับตามนี้ฮะ ก็ มันก็คงจบประมาณนี้ครับเพราะว่า Army เดิมอย่างที่แจ้งก็คือ ยังไงเดิมๆ Army สู้ เบลไม่ได้ ไหนจะสู้ ดับเบิลยู อี ได้นะครับขอบคุณครับ